อย่างเช่นจังหวะถ้าเสียงรถมันมาลุงเบาก่อนหยุดก่อนก็ได้ พร้อมครับ and action
อ๊บเออ คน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  ทำวันนี้ให้ดีที่สุด <laughs> ภาษาพุทธะก็บอกว่าปัจจุบันทันสมัยใหม่เสมอ ส่วนภาษาลุง ลุงก็คือมันเป็นเวลาเป็นศูนย์ ภาษาพุทธะก็คืออากาลิโก โอเคไหมเวลาเป็นศูนย์นะครับอากาลิโกเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่กำลังทำหน้าที่อยู่ให้กับใครตะกามที่ได้มาสดับรับฟังในงานของลุงนะครับรวมทั้งหลายๆอย่างใน TikTok นี่แหละและสื่อต่างๆนานานะครับ เอาละ ผมปวดหัวมาสี่วัน โอ้ ที่เขาเรียกว่าไมเกรนไมไกรนะมั้งปวดหัวปวดเหตุนะ พอเวลามาฟังเสียงนี้โล่งไปเลย ใครเนาะเชิญมาให้ฟัง หรือว่ารูดฟีดไปเรื่อยๆมาเจอเข้าให้คงประมาณนั้นแหละเนาะ เจอเจอกัน ถามว่าโดยไม่ต้องนัดหมายไง มันเวลามาเชื่อมโยงกันเนี่ยฮะ ภาวะนี่คือภาวะปัจจุบันทันสมัยใหม่เสมอนะครับมันทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ต่อไป ให้วันนี้เป็นวันที่รู้และเข้าใจสิ่งที่ลุงทำให้มากที่สุดนะ เห็นไหม <laughs> ดีไหมครับถ้าดีนะเอาละไปต่อ ถามว่ามันคืออะไร ผมบอกว่ามันถึงยุคมันครับท่าน ถึงยุคแล้วเพราะว่ามนุษย์เนี่ยตั้งแต่เกิดมากี่ พัวพันกันตายเกิดเกิดตายนะวนเวียนอยู่ในวัฏฏะอันเป็นที่น่าสงสารอย่างยิ่งยวดรวมและหลงจ้องสามสิบเอ็ดภพภูมินั่นแหละ บัดนี้มาเจอกันจังหนับผ่านจอท่านอยู่หน้าจอลุงอยู่ในจอ นะ นี่แหละคือปัจจุบันที่แท้จริง เอาล่ะ เมื่อเป็นเช่นนั้นถามว่าทำไมถึงได้รับอานิสงส์ไวเหลือเกิน คำตอบค่อนข้างจะสุดท้าย แต่ไม่ถึงขั้นสุดท้ายทีเดียวนะฮะให้เข้าใจได้เลยว่าทางฝั่งคุณน่ะเนื้อเยื่อเซลล์ ดี เอ็น เอ และแม้แต่ อาร์ เอ็น เอ อยู่ในเกณฑ์ดีเรียกว่าสะอาด โอเคไหมสะอาดแปลว่าการสะสมใดๆก็ตามทีตั้งแต่เกิดร้องแอมาถึงนาทีนี้ผ่านหูผ่านตาผ่านจมูกผ่านลิ้นและผ่านการสัมผัส เราสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งที่ เป็นสมมุติสัจจะคือจริงตามสมมุติเท่านั้น แล้วก็สะสมสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์มาถึงวันนี้แต่เอาเถอะสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ที่คุณสะสมมานั้นถือว่ามีน้อยก็แล้วกันตัวบริสุทธิ์มันมีมาก มีมากเชื่อว่าเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันแปลว่าร่างกายทางฝั่งคุณนั่นนะมันบริสุทธิ์อยู่ ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแม้แต่หลักคิดวิธีคิด มันก็จะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันในรูปแบบที่มนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้ต้องเผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปันทางตรงทางอ้อม ทางใกล้ทางไกล ถ้ามีสิ่งเหล่านี้อยู่ประจำตัวประจำประจำกายประจำใจถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีของมนุษย์เพราะฉะนั้นทางฝั่งคุณ เอาว่ามีดีก็แล้วกัน ลุงจะบอกว่าเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอเวลามาเจอของดีจากลุง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินต่างหาก ลุงกำลังหมายถึงพลังงานบริสุทธิ์นะครับ แค่ได้ยินเสียงปิ้งนี่นะครับมันเป็นการแลกเปลี่ยนแค่เดินสวนทางกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันหายได้ไหมผมตั้งสี่วันห้าวัน อยู่ๆก็แวบหายไปงั้น ย้ำเป็นครั้งที่สุดท้ายก็ได้มันถึงเวลาครับท่าน เวลาเนี่ยเป็นเวลาที่มนุษยชาติรอคอยมานานมากที่มาเจอเจอกันบอกให้รู้ไว้ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ตายเกิดตายเกิดทับลงกันมา นานมากก็จะมาเจอกันตรงนี้ ถือว่าเป็น ถ้าบอกว่าเป็นของเก่านะบุญวาสนาร่วมกันประมาณนั้นนะครับ หรือว่าทำดีมาด้วยกันเคยสะสมเชื่อมโยงกันมาอ่าความเชื่อนู่นนี่นั่นแต่ณวันนี้ เทคโนโลยีมาเป็นตัวกลาง ให้เรารู้จักกันและกัน โดยไม่ต้องนัดหมายก็ว่าได้ เห็นไหมครับ นี่แหละคือปัจจุบันของมันมันเกิดขึ้นแล้วในแผ่นดินโลก และมันเริ่มต้นที่แผ่นดินสยามแห่งนี้ โดยลุงหงอก จากลุงหงอก โดยลุงหงอกเพื่อ everyone in the world เจ็ดแปดพันล้านคนครับท่าน ทางฝั่งคุณหนึ่งในจำนวนเจ็ดแปดพันล้านคน ได้รับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่กินไม่ทานไม่ฉีดนี่ฮะมันถึงเวลามันนะครับลุงลุงจะบอกว่านี่คือองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดพยายามติดตามงานของลุงจะเป็นทางด้านธรรมชาติวิทยาศาสตร์ภาษาก็นู่นนี่นั่น พุทธศาสตร์รวมทั้งจิตศาสตร์ด้วย มีหลายหลากมากเหลือเกินฮะตามสื่อต่างๆนะที่เป็นออนไลน์ที่ว่านี่ครับ โอเค จบข่าวครับ
ไอตัว record อะลุงเฟรมมันจะอยู่แค่นี้ ส่วนตัวท่าทางมันจะอยู่กล้องนู้น มันช่องสามลุง คือเวลาเราไปไปโพสอะมันจะบังคับหน้า มันจะให้เห็นแต่หน้า
เมื่อกี้ทันนะห้า
ได้ครับได้ได้ นี่ไลฟ์อยู่นะฮะไลฟ์อยู่
เลิกเอาแล้วกัน
ครับช่องช่องสาม มันอยู่ช่องสาม
ลุงลุงลุง กลางคืนก็ไม่ได้หยุดกลางวันก็ไม่ได้หยุด ทำเพื่อใครลุง แล้วแต่จะคิด <laughs> ลุงไม่มีสิทธิ์คิดแทนใครนะครับ ลุงก็ไปทำไปตามบทบาทลีลาของลุงนี่แล้วนะครับ นอนแช่แป้งกันตั้งตั้งแต่คืนเนี่ยเสร็จกี่ทุ่มเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนที่ผ่านมาลุงเสร็จงานประมาณตีสามนะครับ ตื่นขึ้นมาประมาณสักแปดโมงสิบห้านาทีได้ ก็มาซอยนู่นซอยนี่ <laughs> นะ ยังไม่มีข้าวนะเนี่ยยังไม่มีข้าวถึงท้องนะตอนนี้ ไม่รู้เวลาเท่าไหร่ ก็อยู่ได้ฮะเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อกิน ลุงไม่ได้อยู่เพื่อกิน แต่กินเนี่ยเพื่ออยู่ <laughs> เช่นเวลาหิวก็กินเวลาง่วงก็นอนเวลาร้อนก็อาบน้ำ เวลาคันก็เกา เวลาตายใครจะเผาหรือไม่เผาลุงไม่สนอยู่แล้วตรงนั้น ไม่เผาก็ให้มัน เหม็นครับทุ่งกุลาร้องไห้กันแล้วกัน <laughs> ให้แรงลงไปเลย ไม่มีปัญหาลุงเนี่ย อะไรก็ได้ยังไงก็ได้ที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้แต่แต่แต่ ไม่ใช่ใครก็ได้นะเชียนะเชีย <laughs> เออ ก็ดูบรรยากาศครับท่าน ข้างๆรั้วลุงเนี่ยก็มีรถผ่านเข้าออกนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงดังฟังชัดก็ขอให้อยู่ในบรรยากาศนะครับ เราไม่สามารถปิดกั้นธรรมชาติได้ เราอยู่ในบทบาทลีลาธรรมชาติท่ามกลางความกดความดันความชื้นและความร้อน